สวัสดีครับ ผมพิเชษสมบัติผู้จัดการฝ่ายขายจากโตโยต้านครธนสาขาเทพรักษ์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปช่วงส่งท้ายปลายปีนะครับในการขายรถนะครับเรียกได้ว่าเป็นฤดูการขายของพนักงานขายนะครับที่จะทำยอดทำเป้าให้ถึงนะครับเรามาดูกันว่าคันนี้นะครับสำหรับลูกค้าที่จะส่งมอบปลายปี เรามีโปรโมชั่นอะไรหรือว่ามีการตกแต่งอะไรที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยประทับใจแล้วก็ ให้เราตกแต่งรถให้ครับเราดูกันว่าคันที่อยู่ข้างๆผมเนี่ยก็คือจะเป็นตัว ประจำที่เราขายดิบขายดีอยู่แล้วนะครับคือจะเป็น Fortuner 2.4G Leader นะครับราคานะครับสีขาวมุกอยู่ที่ 1,387,000 นะครับมาพร้อมกับการตกแต่งในสไตล์ GR Sport เรามาดูอีกทีครับว่าความหล่อของคันนี้มีอะไรบ้างที่ทำเข้าไปแล้วเสริมเข้าไปอัปเกรดเข้าไปเนี่ยทำให้รถคันนี้หล่อขึ้นเท่ขึ้น แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือ ประหยัดงบ ประมาณได้ถึงร่วมๆ 500,000 บาท แต่ว่าเราได้รถในสไตล์ GR Sport ไว้ใช้งานนะครับ ประหยัดทั้งน้ำมัน ประหยัดทั้งเงินค่าตัวรถนะครับ เริ่มแรกเรามาดูกันเลยนะครับ สิ่งที่เราอัปเกรดนะครับก็คือไฟหน้า นะครับไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าก้างปลา Legender นะครับ พร้อมกับตัวปรับระดับแบบ manual ให้นะฮะ5ระดับคือสามารถปรับไฟ สูงต่ำให้ ให้เหมาะสมกับการนั่งนะครับการบรรทุกการใช้งานดีกว่านะครับแล้วก็ กรอบนะครับกรอบไฟตัดหมอก GR Sport นะครับผมแล้วก็เซ็นเซอร์จะเป็นสีดำนะครับให้มันกลมกลืนกับตัวกรอบนะครับตรงนี้แล้วก็ชุดด้านหน้านะครับผม ช่องลมด้านหน้ากันชนหน้าก็คือ GR Sport นะครับผม เราติดตั้งเป็น part แท้ทั้งหมดเลยแล้วก็โลโก้แห่งความแรงนะครับสัญลักษณ์ GR Sport นะครับผม แล้วก็สิ่งที่เพิ่มความพรีเมียมความหรูหราของรถเพิ่มขึ้นมาก็คือโลโก้แก้วหน้านะครับนอกจากจะเพิ่มความหรูหราของรถความสปอร์ตของรถแล้วก็มันก็ยังช่วยให้เราทำความสะอาดง่ายนะครับก็คือโลโก้แก้วหรือเนี่ย part ด้านหน้าคือจะเป็น part แท้ทั้งหมดนะครับแล้วก็โลโก้ฝากระโปรงอันนี้แล้วแต่ว่าลูกค้าเนี่ยจะเลือกติดหรือไม่ติดก็ได้แล้วแต่ความชอบนะครับเรา แถมให้อยู่แล้วนะครับเรามาดูกันต่อเลยนะครับด้านข้างนะครับในสไตล์ GR Sport เรามีการตกแต่งยังไงบ้างคือเอกลักษณ์ของ GR Sport ถ้าเรามองด้านข้างอย่างหนึ่งก็คือที่ไม่เหมือนใครก็คือ คิ้วซุ้มล้อนะครับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับอันนี้เราก็ทำให้มันเป็น GR Sport เหมือนกับที่มาจากโรงงานเลยนะครับเพราะว่าถ้าเดิมตัวธรรมดาเนี่ยมันจะเป็นคิ้วสีดำดำด้านพูดง่ายแต่อันนี้ก็คือ เราอัปเกรดให้เป็นคิ้ว GR Sport นะครับเพื่อให้รถเรามีมุมมองนะครับเรียกว่ามุมมองภายนอกเนี่ยเหมือนกับ GR Sport แท้ๆเลยนะครับแล้วก็คันนี้ลูกค้าเลือกเป็น ล้อนะครับล้อ Max Sport นะครับขอบ 20 นะครับลายล้อ Max อะแล้วแต่ว่าลูกค้าเลือกลายได้ครับลูกค้าจะเอาเป็นแบบ ลายเขากวางลายซิ่งลายสปอร์ตหรือว่าจะเป็น GR Sport ก็เลือกได้นะครับแต่คันนี้ก็คือเอกลักษณ์ของ GR Sport ก็คือนะครับ ปั๊มเบรกหรือคาลิเปอร์เบรกครับเป็นสีแดงนะครับผมพร้อมกับตัวสัญลักษณ์ GR Sport นะครับเรียกว่าเราทำรถออกมานี่ให้เหมือนกับตัว GR Sport แบบ ค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบเลยนะครับผมทั้งสีทั้งตัวโลโก้นะครับสัญลักษณ์นะครับผม นะครับเราดูกันต่อเลยนะครับเอกลักษณ์อีกอย่างนึงคือเดิมคันนี้ก็จะเป็นสีหลังคาก็จะเป็นสีขาวมุกจากโรงงานแล้วก็อัปเกรดให้เป็นสี เรียกว่าอะไรเป็นทำสีเป็นหลังคาดำ Legender เป็น GR Sport เบอร์สีก็เหมือนกับที่ทำออกจากโรงงานเลยครับเหมือนกันเลยแล้วก็ ด้านข้างนะครับสิ่งที่เราทำให้รถ มีความเป็น GR Sport เพิ่มขึ้นก็คือจะเป็นตัวมือดึง นะครับมือดึงก็จะเป็น GR Sport นะครับผมเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วก็อัปเกรดคิ้วโครเมียมครับคิ้วโครเมียมก็จะเป็นตัว part แท้จากโรงงานติดตั้งนะครับ ให้เรียกว่าเป็นเหมือนกับตัวท็อปเลยนะครับผม ติดตั้งเป็นคิ้ว part แท้ทั้งคันเลยนะครับเรียกว่ามุมมองภายนอกมองยังไงก็จะเป็น GR Sport นะครับมาดูด้านหลังนะครับปั๊มเบรกหลังก็จะเป็นGR Sport เหมือนกันครับตกแต่งในสไตล์ GR Sport นะครับเรียกว่าเราทำรถเนี่ย นะครับถ้าลูกค้าไม่สังเกตจริงๆอ่ะลูกค้าฟันธงเลยว่าจะเป็นตัว GR Sport ตัวแรงแน่นอนนะครับแต่จริงๆคือคันนี้ก็จะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ 2.4 G Leader นะครับ มาดูด้านหลังกันต่อเลยนะครับผมเอกลักษณ์ของ GR Sport ด้านหลังมีอะไรบ้างเรามาดูกันไล่เรียงกันดูกันต่อ เริ่มจากนะครับด้านบนก็คือ ตัวสปอยเลอร์ GR Sport นะครับของแท้ก็จะเป็นสี two-tone นะครับเป็นช่องนะครับก็คือทำสี two-tone นะครับ ขาวดำดำขาวนะครับแล้วแต่จะเรียกแล้วก็ถ้าเป็นสีแดงก็แดงดำ หรือว่าสีขาวก็ขาวดำนะครับแล้วก็ด้านหลังดูนะครับดูกันต่อเลยแล้วก็คิ้วท้ายนะครับถ้าตัวรถเดิมๆมันจะเป็นสีดำเงาแต่อันนี้เราก็อัปเกรดเป็นสีเดียวกับตัวรถพร้อม โลโก้แก้วด้านหลังนะครับโลโก้แก้วด้านหลังก็คืออย่างที่บอกว่ามันบ่งบอกถึงความเป็นพรีเมียมของรถแล้วก็เป็นตัวท็อปของรถนะครับเรามาดู นะครับสัญลักษณ์แห่งความแรงโลโก้ GR Sport นะครับเป็น part แท้โดยพูดจริงตัวนี้ตัวละพันกว่าบาทนะครับไม่ใช่ว่าถูกๆครับโลโก้ GR Sport นะครับถ้าเป็นงาน part แท้ครับผม นะครับด้านหลังนะครับ diffuser ล่างนะครับ diffuser ล่างก็คือจะเป็น4ช่องนะครับเป็นตัว part GR Sport แท้ๆเลยที่เราติดตั้งให้นะครับผม เรียกว่าเราใช้ชิ้นงานที่มีมาตรฐานแล้วก็ เป็น part คุณภาพจากโรงงานนะครับด้านหลังนะครับผมด้านหลังก็จะเป็นฝาท้ายไฟฟ้าเดี๋ยวขออนุญาตเปิดระบบก่อนนะครับตรงนี้ นะครับผม ฝาท้ายไฟฟ้านะครับผมตัวนี้มันจะมาพร้อมกับตัว สามารถคลิกได้ครับเตะเปิดได้หรือว่าจะเปิดแบบ นะครับใช้มือได้นะครับแต่ว่าเราติดตั้งอุปกรณ์พร้อมใช้งานแล้วก็เป็นอุปกรณ์ที่มีคุณภาพมาตรฐานในการใช้งานนะครับมีระบบ Jam Protection นะครับ เรียกว่า ใช้งานได้จริงนะครับแล้วก็มีคุณภาพนะครับหรือว่าอีกวิธีหนึ่งนะครับ วิธีหนึ่งก็คือจะสามารถกดที่รีโมท3ทีนะครับติด ก็สามารถเปิดได้ครับ อันนี้ก็สามารถเปิดได้นะครับผมด้วย การเปิดแบบรีโมทนะครับผม แล้วก็ scuff plate นะครับติดตั้งเป็น GR Sport นะครับผมก็ป้องกันเวลาเราถือของหรือว่ากระเป๋านะครับจะโดนตรงนี้นะครับ scuff plate ก็เป็นตัวสัญลักษณ์ GR Sport นะครับผม นะคันนี้ภายนอกเรียกว่าก็ทำเหมือนคันอื่นๆที่ผมทำไปนะครับแต่งไปส่งมอบไปแต่ว่าคันนี้จะมีพิเศษตรงที่ว่าลูกค้านะครับผม มีการสั่งให้ติดตั้งนะครับผมเราดูข้างในเลยดีกว่า นะครับผมตัวนี้คือจะเป็นจอไอตัว Android นะครับผมเรียกว่าติดตั้งจอ Android แล้วก็มีการติดตั้งกระจกตัดแสงเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับผม นะครับเรามาดูกันเลยนะครับผม อันนี้จอ Android ก็เรียกว่าเป็นจอที่สามารถใช้งานได้อย่างลื่นไหลนะครับ ใช้งานง่ายสะดวกนะครับผมแล้วก็ตอบโจทย์การใช้งานลูกค้าอยากดู YouTube แล้วก็เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับผมแล้วก็สามารถใส่ซิมหรือว่าต่อ Wi-Fi จากโทรศัพท์ได้นะครับผมใช้งานได้ เรียกว่าให้ความสะดวกสบายมากกว่าจอเดิมนะครับผมที่ติดมาจาก โรงงานนะครับผมก็มีฟังก์ชันพื้นฐานต่างๆนะครับผม นะครับ YouTube หรือว่าอะไรต่างๆ ก็คือแสดงค่าหน้าจอเพิ่มขึ้นมา Google Map อะไรก็ได้หมดนะครับผมตรงนี้ก็สามารถลงทะเบียนใช้งานได้เหมือนกับมันก็เหมือนเป็นแท็บเล็ตที่อยู่ในรถนะครับผมตรงนี้ นะครับผมแล้วก็เวลา เข้าเกียร์ถอยนะครับ ภาพก็จะขึ้นหน้าจอปกตินะครับผมเรียกว่า เราใช้งานได้นะครับผมตรงนี้ได้เหมือนกับจอที่มาจากโรงงานเลยนะครับผมตรงนี้นะครับผม นะครับ การใช้งานเรียกว่าสะดวกสบายครับเพื่อเหมาะสมกับในไลฟ์สไตล์ของเขาเรียกว่าแบบใหม่ของ บ้านเรานะครับวิทยุ FM AM Bluetooth ก็ต่อได้หมดเลยนะครับผม
ครับเรา ก็ สามารถที่จะฟ้องร้องนะครับ ให้เขาชำระหนี้ให้เราตามหนังสือสัญญากู้ได้
นะครับ อันนี้ก็คือแนะนำเบื้องต้นนะครับผม
นะครับ ตรงนี้พอ
ปิดได้ปิดเสียงแล้วก็control พวงมาลัยก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับผมตัวนี้คือต่อเข้ากับระบบเดิมของรถด้วยนะครับผม อีกอย่างที่ติดเพิ่มนะครับ ก็คืออย่างที่ผมแนะนำกระจกตัดแสงออโต้นะครับผมก็คือ เวลาใช้งานกลางคืนก็จะสะดวกสบายนะครับ แล้วก็คันนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับ ลืมถ่ายให้ดูก็ Cruise Control นะครับสามารถติดเพิ่มได้นะครับ Cruise Control ก็คือสามารถใช้งานได้นะครับ ปกติแล้วก็มีฟังก์ชันแสดง ที่หน้าจอครับผมหน้าปัดเราต่อระบบเข้ากับการใช้งานของรถปกติเลยนะครับไม่ได้ตัดต่อสายไฟอะไรเลยก็คือการใช้งานได้ เรียกว่าเพิ่มความสะดวกสบายให้กับลูกค้านะครับผม นะครับ ในเรื่องของ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกเราสามารถอัปเกรดได้นะครับ แต่โดยรวมแล้วยังประหยัดงบประมาณประหยัดงบมากกว่า GR แท้ๆเลยนะครับผมตรงนี้ นะครับเรียกว่าครบถ้วนสมบูรณ์แบบนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ติดเพิ่มได้ครับ ไฟนะครับผม ไฟแผงประตูนะครับผมเป็นไฟ LED นะครับ ถ้าตัวจริงๆ Leader G มันจะไม่มีมานะครับ เราสามารถอัปเกรดเพิ่มได้นะครับผมตอนนี้ก็ สามารถเพิ่ม ความปลอดภัยนะครับ ในการขึ้นลงรถนะครับผม นะครับ ตรงนี้ นะครับ แล้วก็ปลอดภัยเวลากลางคืน รถคันที่อยู่ข้างหลังข้างๆ ก็จะมองเห็นนะครับ อันนี้อัปเกรดให้นะครับผม เรียกได้ว่าอะไรที่เราทำให้ลูกค้าใช้รถอย่างมีความพึงพอใจและมีความสุข เราก็จัดการให้นะครับผม โดยที่อุปกรณ์ การทำงานมีคุณภาพนะครับ ดูรถเรียบร้อยแล้วนะครับมาดูสมรรถนะนิดนึงเรื่องความปลอดภัยเรื่องการใช้งานว่ารถคันนี้คุ้มค่าแค่ไหนนะครับในการซื้อไปใช้งานนะครับคันนี้ก็จะเป็นตัว 2,400 ซีซีครับดีเซลนะครับ150 แรงม้านะครับประหยัดน้ำมันเฉลี่ยครับอยู่ที่ประมาณ 15.2 กิโลเมตรต่อลิตรแต่ว่าถ้าวิ่งยาวๆรับรองประหยัดกว่านี้แน่นอนนะครับผมรองรับน้ำมันถึง B20 ดีเซล B20 ครับหรือว่าปัจจุบันนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่ B7 แล้วนะครับคือสิ่งที่ทำให้รถคันนี้ประหยัดน้ำมันแล้วก็อัตราเร่งดีลดมลพิษแล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมก็คือมีการปรับเปลี่ยนหลักๆนะครับก็คือตัว หัวฉีดครับหัวฉีดเป็นแบบ IART ครับควบคุมการฉีดจ่ายน้ำมันแต่ละหัวฉีดโดยอิสระนะครับซึ่งทำให้รถ มันประหยัดมากขึ้นเพราะว่าความฉลาดของ ECU ในการควบคุมนะครับผม อัตราเร่งดีลดมลพิษเนี่ยรับรองลูกค้าใช้งานอย่างประทับใจแน่นอนนะครับ อันนี้ก็ส่วนระบบความปลอดภัยไม่ต้องห่วงครับผมม่านนิรภัยรอบ7ถุงลมนิรภัย7ตำแหน่งรอบคันนะครับเบรก ABS EBD VSC TRC คือระบบ ความปลอดภัยพื้นฐานมีให้ครบอยู่แล้วรวมทั้งระบบ BSM RCTA นะครับช่วยในการเรียกว่า เวลาเราขับขี่นะครับผมเพิ่มความปลอดภัยให้กับ ผู้โดยสารแล้วก็คนขับในรถเรียกว่า โตโยต้าออกแบบรถเนี่ยให้เรียกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแล้วก็การใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพนะครับแข็งแรงทนทานนะครับ ในตัวรถคุณงามความดีของรถเราดูแล้วเราดูกันว่าโปรโมชั่นสิ่งที่ทำให้ลูกค้าออกรถได้นะครับคือโปรโมชั่นเราเริ่มต้นนะครับก็จะอยู่ เรื่องแคมเปญนะครับก็คือจะเป็นแคมเปญฟรีดาวน์นะครับออกรถเพียงแค่ 7,000 บาทวันรับรถจ่าย 7,000 บาทก็สามารถออกรถได้นะครับตรงนี้เรา ทำให้เงื่อนไขลูกค้าออกรถง่ายๆสบายๆนะครับแต่เงื่อนไขนะครับหลักๆก็คือ ลูกค้าทำงานประจำมีสลิปเงินเดือนนะครับอายุงานเกิน2ปีขึ้นไปหรือว่าระดับ manager ก็1ปีขึ้นไปครับหรือถ้าลูกค้าอาชีพอิสระเป็นนักธุรกิจหรือว่าทำธุรกิจส่วนตัวอย่างเงี้ยก็ ถ้าเคยมีรถมาก่อนนะครับเคยครอบครองรถเกิน2ปีขึ้นไปแล้วก็มีประวัติเครดิตที่ดีนะครับก็สามารถใช้สิทธิ์ฟรีดาวน์ได้นะครับคือจริงๆอ่ะลูกค้า ฟรีดาวน์ก็คือเขามีความเรียกว่าเขาเอาสามารถเงินดาวน์จริงๆลูกค้าก็ดาวน์ได้เพียงแต่ว่าเขาเอาเงินส่วนที่ดาวน์รถเนี่ยเขาไปลงทุนแล้วก็มันให้ผลตอบแทนมากกว่าที่เขา มาดาวน์รถแล้วก็ได้ดอกเบี้ย หักลบกลบหนี้กันแล้วพี่ว่าเขาคุ้มกว่านะครับบางทีลูกค้าก็เลือกใช้แคมเปญนี้แต่ว่าลูกค้า มีเงินดาวน์แบบพร้อมนะครับตรงนี้เราก็จะมีโปรโมชั่นคือส่วนลดดอกเบี้ยให้อยู่ประมาณ 0.35 ตังค์นะครับหรือถ้าจ่ายงวดแรกวันรับรถด้วยก็ 0.45 ตังค์เพิ่มขึ้นมาครับสำหรับแคมเปญนะครับลูกค้านะครับที่ได้ดูคลิปนี้ก็ รีบตัดสินใจเลยครับ ถ้าจริงๆปีหน้ารถมันมีการปรับขึ้นราคานะครับ เพราะว่า น่าจะเป็นการเปลี่ยนนะมาตรฐานไอเสียยูโร 5 ซึ่งมันจะต้องมีการติดตั้งอุปกรณ์ catalytic ตัวกรองไอเสียเพิ่มขึ้นนะครับทำให้มันผ่านอย่างเงี้ยซึ่งต้นทุนมันเพิ่มอยู่แล้วทำให้โตโยต้าจะปรับขึ้นราคาปีหน้านะครับผมเรียกว่าถ้าตัดสินใจช่วงนี้ซื้อช่วงนี้ก็ยังทันนะครับได้รถ ที่คุ้มค่าคุ้มราคา แล้วก็โปรโมชั่นส่งท้ายปลายปีรับรองดีแน่นอนนะครับ ส่วนลูกค้าว่าไม่สะดวกมาที่โชว์รูมนะครับสามารถ จองออนไลน์ผ่านทางบริษัทนะครับ แล้วก็เรามีไฟแนนซ์ไปบริการถึงที่นะครับ ที่บ้านที่ทำงานต่างจังหวัดได้ไฟแนนซ์บริการถึงที่ ไม่มีเวลามารับรถอีก แล้วก็มีบริการรถสไลด์ครับ สามารถรถสไลด์ไปส่งถึงที่บ้านที่ทำงานได้ว่าบริการแบบ one stop service นะครับคุ้มก็คือดูแลตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ไม่ให้ลูกค้ามีความลำบากนะครับ เราอำนวยความสะดวกให้ลูกค้าทุกอย่างแบบ one stop service นะครับเรียกว่าโตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์นะครับ บริการทุกอย่างให้ลูกค้า ได้รับความสุขในการใช้รถนะครับผม นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เรียกว่า แนะนำรถในการใช้งานเพื่อเป็นแนวทางนะครับ แนวทางในการเรียกว่าตัดสินใจซื้อรถนะครับของลูกค้านะครับผม ครับช่องทางการติดต่อนะครับLINE แอดก็ได้ครับ @ พิเชษสมบัติโทษทีพิเชษครับผมเดี๋ยวขึ้นให้หน้าจอหรือว่าเบอร์ 0863344827 หรือจะเป็นID Line ก็ได้ครับ 0863344827 แต่ส่วนใหญ่บางทีมันจะ add ไม่ได้ครับ มันน่าจะเพื่อนเต็มก็ลูกค้า add มา LINE แอดก็ได้นะครับ ตรงนี้ยินดีบริการหรือว่าช่องทางอื่นก็ YouTube โตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์นะครับฝากติดตามด้วยนะครับผมเพื่อ ชมรถสวยๆ ดีๆ แล้วก็ข่าวสารที่ส่งให้ลูกค้านะครับ แล้วก็เพจนะครับโตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์ครับยินดีให้บริการตอบคำถามลูกค้าตลอดเวลานะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนครับ เจอกันในคลิปหน้านะครับผมมีรถดีๆ เท่ๆ หรือว่ามีสไตล์ในการตกแต่งที่ตอบโจทย์การใช้งานลูกค้า เราก็จะมารีวิวมาแนะนำให้ชม ให้ลูกค้าดูนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม